ถ้าพูดถึงแอนิเมชันฝั่งตะวันตกในดวงใจของทุกคน ทุกท่านจะคิดถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี 2000 ในตอนที่ Cartoon Network มันบูมมากๆ เด็กคนไหนได้ดูเนี่ยคือเป็นคนละระดับกันเลย ที่ดังๆก็อย่างเช่นพวก Courage Dexter Chicken and Cow งองแงงเงอะงะ Samurai Jack Flapjack Powerpuff Girl จริงๆผมชอบอันนี้นะครับ The Grim Adventure of Billy and Mandy พวก Scooby-Doo Chowder Spy Kids Next Door มีหลายเรื่องมากๆเลยครับ แต่ถ้าถามว่าชอบเรื่องไหนมากที่สุด ในตอนนั้นก็คงจะเป็นเบนเทนแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมจำได้ครับว่าในช่วงที่ผมเด็กๆ มันเป็นยุคทองของ Cartoon Network เลย มีการ์ตูนหลายเรื่องมากๆที่ผู้คนต่างยกย่องให้มันเป็นสุดยอด เป็นคลาสสิก จนเมื่อเวลาผ่านไปครับ พอมาถึงในยุคที่กลุ่มผู้ชมของ Cartoon Network มันเด็กลงเรื่อยๆ ชอบเสพอะไรที่มันง่ายมากขึ้น มันก็ไม่แปลกครับที่ทางนั้นก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เขียนบรรดาการ์ตูนเรื่องใหม่ๆออกมามากมาย ซึ่งเสียงมันก็ค่อนข้างแตกครับ ฝ่ายหนึ่งบอกว่า Cartoon Network ยุคใหม่มันเทียบกับยุคก่อนไม่ได้ อีกฝ่ายก็บอกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ซึ่งส่วนตัวผมก็คงจะพูดอะไรไม่ได้นะครับ เพราะ Cartoon Network ยุคใหม่ ผมก็ดูแค่ไม่กี่เรื่องเท่านั้น หลักๆ คือแค่ Adventure Time แล้วก็ที่ชอบที่สุด The Amazing World of Gumball ที่ให้เป็นที่หนึ่งในใจเลย สิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ ผมโตมากับการ์ตูนฝั่งตะวันตกครับ ไม่เหมือนกับทุกท่านที่ส่วนใหญ่อาจจะโตมากับอนิเมะ ตื่นเช้ามาดูอาราเล่ One Piece Dragon Ball ขณะที่ผมตื่นมาดู Powerpuff Girl Tom and Jerry สนุกมากๆครับตอนนั้น ไม่คิดว่าการดูแมวไล่จับหนูมันจะสนุกขนาดนั้นได้ จนพอโตขึ้น ในตอนที่เราต้องการอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้น ต้องการการ์ตูนที่มันให้อะไรเรามากกว่าความสนุก ผมก็เลยมีโอกาสย้ายไปดูการ์ตูนของฝั่งอื่นบ้างครับ ผ่านสตรีมมิ่งต่างๆ พวก Adult Swim อย่าง Final Space แล้วก็ Rick and Morty หรือฝั่งดิสนีย์เองก็อย่างเช่น Gravity Falls ที่น่าจะเป็นเรื่องโปรดของใครหลายคนเลยครับ สนุกมากๆ ใครที่ไม่เคยดูผมก็แนะนำมากๆเช่นกัน สนุกมากจนผมคิดว่า Gravity Falls เนี่ยน่าจะเป็นการ์ตูนของดิสนีย์ที่ผมชอบที่สุดแล้วจนกระทั่งผมได้มีโอกาสไปรู้จักกับ The Owl House The Owl House เป็นหนึ่งในแอนิเมชันซีรีส์ของทางดิสนีย์ครับ ที่มีคุณดาน่าเทเรสเป็นผู้สร้าง ซึ่งเธอเคยฝากผลงานไว้กับการทำ storyboard แล้วก็เป็น supervisor ให้กับหนึ่งในแอนิเมชันที่โด่งดังมากๆเช่นกัน นั่นก็คือ Gravity Falls ครับ ซึ่งถ้าให้ผมพูดง่ายๆครับว่า The Owl House มันเป็นยังไง ผมก็อยากให้ทุกท่านนึกถึง Star vs The Force of Evil ไม่ก็ Steven Universe ของ Cartoon Network พวกงาน art style พวกการกำกับมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื่องจากช่วงเวลาที่มันไม่เป็นใจครับ ในช่วงที่ Owl House on Air ซีซั่นแรก ช่วงนั้นโควิด -19 เนี่ยมันหนักมากๆ และอุตสาหกรรมการสตรีมมิ่งก็เพิ่งจะเริ่มตื่นตัวกัน มันเลยทำให้ Owl House ซีซั่น1ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายขนาดนั้นครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป ตัวซีรีส์มันก็โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆครับและโด่งดังมากเป็นพิเศษภายในกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ที่เนื่องจากว่าตัวเรื่องมีตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอได้ยินแบบนี้แล้ว ทุกท่านอาจจะคิดไปนะครับว่ามัน woke หรือเปล่า ผมไม่อยากให้ทุกท่านคิดแบบนั้นครับ จริงอยู่ที่สื่อต่างๆในตอนนี้โดยเฉพาะภาพยนตร์ มีการสนับสนุนความหลากหลายความเท่าเทียม ซึ่งบางเรื่องก็ทำได้ดีครับ แต่บางเรื่องนี่ก็ไม่ไหว เห็นกันจะๆว่ามันยัดเยียดเข้ามา ไม่ได้ใส่ใจจริง ๆ มันเลยอาจจะทำให้ทุกท่านตีความกันไปก่อน และกลัวการ woke ไปโดยปริยาย แม้ว่าในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมา ทุกท่านจะเห็นผมไม่ค่อยพอใจกับดิสนีย์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใจจริงผมก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังดิสนีย์รวมถึง Netflix อะไรขนาดนั้น แม้มันจะเป็นเรื่องจริงครับ ที่ผมไม่ค่อยชอบทิศทางการสนับสนุนความเท่าเทียมของทั้งสองค่ายนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้ามันไม่ได้ยัดเยียดจนเกินเหตุ เหมือนกับคลีโอพัตราผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ไม่ได้เกลียดขนาดกลายเป็นแอนตี้กลัว woke อะไรแบบนั้น ผมแค่ไม่พอใจกับการที่พวกเขาไม่สามารถสร้างตัวละครใน category นี้ให้มันดีได้ ซึ่งใน Owl House ผมบอกได้เลยครับว่าเขาทำได้ คุณจะไม่รู้สึกถึงความยัดเยียดอะไรเลยกลับกันผมพนันได้เลยครับว่าคุณจะเชียร์และนั่งฟินกับความรักที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำ ได้เห็นการเติบโต ความแน่นแฟ้นของสายสัมพันธ์ที่มันไม่ปกติ ระหว่างมนุษย์ แม่มด ปีศาจและตัวอะไรไม่รู้ที่น่ารักมากๆ คุณจะรู้สึกอบอุ่นกลายเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเขาครับ จนถึงขนาดในตอนที่มันจบลง ผมก็นั่งเคว้งไม่มีกระจิตกระใจไปทำอะไรอยู่หลายวันเหมือนกัน ความรู้สึกเดียวกับตอนที่ได้เห็นตอนจบของ Gravity Falls เลยครับ โดยคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของ Owl House ทั้ง 3 ซีซั่นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยรับชม ผมก็แนะนำให้ปิดคลิปนี้แล้วไปดูก่อน โดย Owl House มีให้ชมกันใน Disney Plus Hotstar นะครับ และผมก็รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อย มันจะช่วยผมได้มากๆเลยละครับ ยิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยยิ่งดีเลย เอาเป็นว่าถ้าใครพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย Owl House มันเป็นเรื่องราวของลุสครับ เด็กสาวคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมเข้าขั้นแปลก เพี้ยน เธอมักจะชอบสิ่งที่เด็กภายในวัยเดียวกันไม่ค่อยชอบ อย่างการนำงูจริงๆมาเป็น prop นำเสนอการบ้าน ตอนเล่นละครที่ควรจะเล่นให้มันดูน่ารักน่ารัก เธอก็ไป horror slasher ซะแล้ว ทิ่มท้องควักไส้กรอกออกมาเต็ม แถมยังมี killer move บลิหนังตาที่ทำให้เด็กรอบข้างเนี่ยกลัวมากๆ ซึ่งการกระทำของเธอและความแปลกไม่เหมือนใคร มันก็ค่อนข้างสร้างปัญหาให้กับทางโรงเรียนอยู่ครับ เพราะมันมีความอันตรายอยู่ด้วย ทั้งงูทั้งดอกไม้ไฟ พองั้นแล้วแม่ของเธอเลยส่งลุสไปค่ายบำบัดครับ Reality Check Summer Camp เป็นค่ายฤดูร้อนที่ให้อารมณ์เดียวกับค่ายธรรมะนั่นแหละครับ เพื่อให้ลุสเธอคิดในกรอบมากขึ้น ไม่ต้องครีเอทีฟไม่ต้องไม่เหมือนใครขนาดนั้นก็ได้ ซึ่งแม้ว่าภายนอกเธอจะโอเคนะครับ และพยายามทำตามที่แม่บอก แต่ลึกๆแล้วเธอก็ทำไม่ได้ครับลุสนั้นเธอรักแม่มากๆ หลังจากที่เสียพ่อไปก็มีกันแค่2คน เธอจึงพยายามทำตามความต้องการของแม่ให้ได้มากที่สุด ทิ้งหนังสือสุดที่รักไปพร้อมกับตัวตนความไม่เหมือนใครไว้ที่กองขยะ เธอหวังให้เป็นแบบนั้นครับ แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ทำไม่ได้ ลุสจึงรีบเอาหนังสือนั้นกลับมาครับ แต่ก็พบเรื่องแปลก คือมันมีนกฮูกตัวหนึ่งขโมยถุงขยะของเธอ และหนีไปที่บ้านร้างแห่งหนึ่งภายในบริเวณนั้น ลุสเธอก็รีบตามไปครับ ก่อนที่จะพบว่าอีกฟากหนึ่งของประตูบ้านร้างดังกล่าว มันคือดินแดนปีศาจ ภายใน Owl House มันมีองค์ประกอบของ LGBTQ+ อยู่มากมายเลยครับ เยอะมากๆ จนมันไม่แปลกเลยที่จะทำให้คนคิดไปว่ามัน woke แต่ถ้าเราคิดว่าการ woke มันคือการยัดเยียด มันก็แปลกอยู่เหมือนกันครับ ที่ถึงตัวเรื่องมันจะมีองค์ประกอบแบบนั้นอยู่เยอะ แต่มันก็กลับเข้ากัน ไม่รู้สึกตังหงิดตังหงิดหรือเหมือนถูกยัดเยียดเลย มีคู่เกย์เลสเบี้ยน non-binary เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่คุณดาน่าเทเรสเธอก็สามารถทำให้มันเป็นเรื่องปกติได้ เหมือนที่ทุกเรื่องควรจะทำได้ ผมเลยคิดว่ามันไม่แปลกเลยครับ ที่กลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศจะชอบเรื่องนี้และสนับสนุนกันมากๆลุสตัวละครหลักของเรา เธอเป็นไบเซ็กชวลครับ ซึ่งตัวเรื่องก็ไม่ได้ทำแบบว่า อยู่ดีๆ ตอนจบก็ชอบเพศเดียวกัน แต่มันมีการหยอด มีการเล่าความสัมพันธ์ระหว่างทางอยู่เยอะมากๆ ได้เห็น Character Development ตัวละครที่เติบโตไปควบคู่กันจนคุณเชียร์ว่าคบกันสักทีเถอะ ความสัมพันธ์ของ 2 ตัวละครนี้ทำเอาไว้ได้ดีมากๆเลยครับ จนมีองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องความหลากหลาย ยกย่อง Owl House เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าลูสเธอเป็นตัวละคร LGBT ลำดับที่เท่าไหร่ของดิสนีย์แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่ตัวละครแรกแน่นอน เห็นผ่านๆว่าเป็นตัวละครในเรื่อง Strange World อะไรสักอย่าง ซึ่งเชื่อไหมครับในตอนแรกดิสนีย์ที่เห็นกันว่ายัดเยียดกันนักหนา พวกเขาไม่สนับสนุนความคิดที่จะให้ตัวละครหลักของ Owl House เป็น LGBT เลย แต่ว่าคุณดาน่าเทเรส เธอก็พยายามตื้อจนได้ครับ และทำให้ Owl House กลายเป็นที่รักของใครหลายคน ในตอนที่ลุสเธอได้มาถึงดินแดนปีศาจช่วงแรกเธอก็อยากจะกลับบ้านนะครับ มันคงไม่มีใครอยากอยู่ในดินแดนปีศาจนี้ แต่ทว่าหลังจากที่เธอได้ทราบว่าที่แห่งนี้มันกลับมีสิ่งที่เธอโหยหามาโดยตลอด เวทมนต์ มันก็เริ่มที่จะทำให้ลุสเนี่ยเธอลังเลครับ ว่าที่ที่เธอสมควรอยู่มันคือที่แห่งนี้หรือเปล่า ลุสนั้นเธอมีความฝันอยู่ครับ ในตอนที่พ่อของเธอล้มป่วย เขาได้มอบหนังสือเล่มหนึ่งมาให้กับเธอ ซึ่งมันไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับการศึกษาพัฒนาตัวเองอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นนิยายเล่มหนึ่งครับ เกี่ยวกับการผจญภัยของแม่มดปราบปีศาจร้าย ซึ่งลุสเธอชอบมันมากๆ ทั้งในฐานะของนิยายแล้วก็ของดูต่างหน้าของพ่อของเธอด้วย มันก็เลยทำให้นับตั้งแต่ตอนนั้นลุสเธอมีความฝันอยากจะเป็นแม่มดมาโดยตลอด ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ลุสเนี่ยเธอไม่เหมือนใครครับทำให้คนรอบข้างไม่เข้าใจ มองว่าเธอแปลกแยกเป็นพวกเพี้ยน มันเลยไม่แปลกเลยที่ลุสเธอคิดว่าบางทีโลกมนุษย์มันอาจจะไม่ใช่ที่ของเธอก็ได้ ที่นั่นเธอเป็นตัวประหลาด แต่อีกใจหนึ่งเธอก็เป็นห่วงแม่ของเธอครับ อยู่ๆเธอคงจะทิ้งแม่ไปเลยไม่ได้ จนลุสเธอได้นึกออกว่า เธอสามารถใช้เวลา 3 เดือนที่ต้องไปอยู่ค่ายฤดูร้อนนั้น มาใช้ชีวิตในดินแดนปีศาจแห่งนี้ และตั้งใจจะเป็นแม่มดตามความฝันของเธอให้ได้ ภายใต้การดูแลสั่งสอนของแม่มดรายหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าหน้าปกของ Owl House มันจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เนื้อเรื่องและ lore เบื้องหลังของมันผมว่าก็ลึกใช้ได้เลย World Building ทำเอาไว้น่าสนใจมากๆ มีปีศาจที่แบ่งประเภทชัดเจน มีเวทมนต์พร้อมหลักการการทำงานที่หลากหลาย มีการทำสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังเหมือนพระเจ้า และยิ่งช่วงหลังๆที่มัน dark มากขึ้น มีนักล่าแม่มดที่คิดจะล้างบางแม่มดทุกคนภายในดินแดนปีศาจแห่งนี้ มีเทพกับศึกตัดสินที่ให้อารมณ์แบบเดียวกับเวทมาเกดดอนใน Gravity Falls แต่ว่าถ้าให้เทียบ ผมว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาด Adventure Time นะครับ อันนั้นมันมี 7-8 ซีซั่น มันเลยสามารถสร้าง lore ที่ลึกกว่าได้ แต่ไม่ว่ายังไง lore เบื้องหลังของ Owl House ผมว่ามันก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ กินง่ายกว่าถ้าให้สรุป ที่ที่ลุสเธออยู่ตอนนี้มันคือเกาะภายในดินแดนปีศาจครับ ชื่อ Boiling Isles เป็นเกาะที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์มากๆ จากที่มันเคยเป็นโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์มาก่อน ซึ่งถ้าดูบนแผนที่ โครงกระดูกจะมีลักษณะอิริยาบถนอนแผ่มือสองข้างครับ ขาขวาตั้งชัน โดยบรรดาสถานที่ต่างๆภายใน Boiling Isles นั้น มันก็จะมีความเกี่ยวข้องหรือมีชื่อที่มาจากสัดส่วนของสิ่งมีชีวิตนี้ครับ อย่างมีภูเขาที่ชื่อว่าหัวเข่า The Knee กะโหลกเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพระราชวังอยู่ตรงหัวใจ เท่านั้นยังไม่พอครับ ทุกท่านอาจจะคิดว่าเกาะแห่งนี้มันเป็นแค่งานดีไซน์อย่างเดียว เจ้าโครงกระดูกดังกล่าว อาจจะปรากฏอยู่แค่ใน lore เบื้องหลังเท่านั้น ไม่ได้เป็น part สำคัญของตัวเรื่องสักเท่าไหร่ บอกเลยว่าไม่ใช่ครับ จริงๆ แล้วเจ้าโครงกระดูกยักษ์นี้ มันมีความสำคัญมากภายในเนื้อเรื่อง และยังเกี่ยวข้องกับพวกลุสอีกต่างหาก ในตอนที่ลุสเธอเปิดประตูมายังอีกฝั่งลุสเธอได้พบกับปีศาจมากมายครับ มีรูปร่างหน้าตาที่หลากหลายและเป็นเอกลักษณ์มากๆ โดยทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือ bug แมลง ปีศาจประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วจะมีรูปร่างที่เหมือนกับแมลงทั่วไปในโลกมนุษย์ครับ ประเภทที่ 2 คือ biped คือพวกปีศาจที่เดินสองขา ส่วนใหญ่แล้วมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่แค่หูยาวเหมือนเอลฟ์ ประเภทที่ 3 คือ beast เป็นปีศาจที่เรียกได้ว่าเป็นสัตว์มากกว่าครับ ทั้งรูปร่างแล้วก็พฤติกรรม แต่ก็ยังคงมีความสามารถในการสื่อสารแล้วก็มีสติปัญญาอยู่ ตามเนื้อเรื่องภายใน Owl House เหล่าบรรดาสัตว์วิเศษหรือพวกสิ่งมีชีวิตภายในตำนานทั้งหลายของโลกมนุษย์ พวกมันคือสิ่งมีชีวิตที่หลุดมาจากดินแดนปีศาจแห่งนี้ครับ อย่างพวกกริฟฟินแวมไพร์อะไรแบบนั้น แต่กริฟฟินภายในเรื่องนี้มันจะแปลกๆหน่อยครับ ตามตำนานเนี่ยมันคือสัตว์ที่มีหัวเป็นนกอินทรีแล้วก็ตัวเป็นสิงโตใช่ไหมครับ แต่กริฟฟินใน Owl House ตัวมันจะเป็นกระรอกครับ และมีหัวเป็นนกพิราบ แถมยังสามารถพ่นแมงมุมออกมาได้ด้วย แมงมุมตัวเป็นๆเลยนะครับ ไม่ใช่ใยแมงมุม หรือปั้นๆหน่อยเนี่ยก็อย่างเช่นยีราฟที่ดั้งเดิมตาม lore แล้ว พวกมันเป็นปีศาจที่เคยอยู่ที่นี่ครับ แต่ได้โดนเนรเทศออกไป นอกจากนั้นแล้วภายในดินแดนปีศาจแห่งนี้ มันยังมีพวกปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกด้วยนะครับ แม้ในเรื่องนี้เราจะเห็นแค่อย่างเดียว คือฝนที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ จนมาสามารถทำลายสิ่งของได้เลยคล้ายฝนกรด แม้มันจะไม่เท่าฝนดาบของ Adventure Time นะครับ อันนั้นโดนไปนี่คือตายยังเขียด ซึ่งฝนนี้มันมีความเป็นไปได้อยู่ว่า มันเป็นผลพวงจากวัฏจักรของน้ำภายในดินแดนแห่งนี้ครับ ตามชื่อ Boiling Isles เกาะเกาะนี้มันตั้งอยู่ท่ามกลางทะเล Boiling Sea เป็นทะเลที่มีน้ำอุณหภูมิสูงมากๆ จนสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตได้แบบง่ายๆ มันเลยจะทำให้พอน้ำระเหย มันก็เลยกลายเป็นก้อนเมฆที่มีอุณหภูมิสูง และพอก้อนเมฆเหล่านั้นควบแน่นและตกลงมา มันก็กลายเป็นฝนที่มีอุณหภูมิสูงไปด้วยเช่นกัน ในตอนที่ลุสเธอได้มาถึงและพบว่าที่ที่เธออยู่ตอนนี้มันไม่ใช่โลกมนุษย์ เธอได้พบกับเจ้าของนกฮูกตัวนั้นครับและเพื่อนของเธอด้วยเอดาครอตอนแล้วก็คิงทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านปีศาจตัวหนึ่งครับฮูตี้โดยเอดาเธอมักจะเรียกบ้านหลังนี้ว่า Owl House ตามฉายาของเธอครับซึ่งอย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกลุสเธออยากกลับบ้านเพราะว่าความแฟนตาซีในดินแดนปีศาจแห่งนี้มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เธอจินตนาการไว้สักเท่าไหร่ แต่เอดาเธอก็ไม่ยอมครับและได้ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าลุสเธออยากกลับ เธอก็ต้องช่วยทั้งสองก่อน ในตอนที่หนึ่งเราทราบว่าคิงที่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงของเอดาเดิมทีแล้วเขาเป็นราชาปีศาจครับที่โดนขโมยมงกุฎแห่งพลังไปมันเลยทำให้เขาน่ารักแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันมงกุฎแห่งพลังนั้น มันถูกซ่อนไว้อยู่ภายใต้กำแพงครับที่มีแค่มนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถผ่านไปได้ เพราะงั้นแล้วลุสเธอจึงต้องไปนำมันกลับมาแต่มันก็ดันกลับกลายเป็นว่ามงกุฎนั้นมันเป็นมงกุฎกระดาษของร้านขายเบอร์เกอร์ครับ จนเราได้มาทราบว่าเอดาเธอรักคิงมากๆทั้งสองมีกันอยู่แค่นี้ถ้ามงกุฎกระดาษนั้นมันสำคัญสำหรับคิงมันก็สำคัญสำหรับเธอเช่นเดียวกันพวกเพี้ยนแบบเธอต้องสามัคคีกันเอาไว้ซึ่งประโยคนี้ผมว่ามันก็สื่อใจลุสมากๆเลยแหละครับในโลกมนุษย์นั้นลุสเธอก็เป็นพวกเพี้ยนเช่นเดียวกัน มันเลยทำให้ในภายหลังในตอนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วลุสจึงตั้งใจจะอยู่ที่บ้านของเอดาครับและอยากฝึกเป็นแม่มดภายใต้การดูแลของเธอซึ่งตอนแรกเอดาเธอก็ปฏิเสธไปนะครับจนเธอคิดได้ว่าเธอสามารถให้ลุสเป็นเบ๊ของเธอได้เธอก็เลยยอม เวทมนต์ภายใน Owl House มันมีความพิเศษอยู่ครับตัวเวทมันจะไม่มีการร่ายใดๆแต่จะใช้เป็นการวาดวงแหวนบนอากาศแทนจะใช้นิ้วมือเท้าหรือคทาก็ได้ ซึ่งถ้ายิ่งวาดวงเวทใหญ่เท่าไหร่ตัวเวทมนต์นั้นๆก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งผู้วาดก็จะสามารถคิดได้ทันทีเลยว่าอยากให้เวทนั้นมันออกมาเป็นเวทอะไรแสงไฟน้ำโล่ดินได้หมดเลย แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันของโลกปีศาจแม่มดทุกคนจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วครับเนื่องจากระบบสมาคมที่มันได้จำกัดให้แม่มดสามารถใช้เวทได้เฉพาะในสมาคมที่ตนเลือกเท่านั้น อย่างถ้าคุณอยู่ในสมาคมพืชคุณก็จะสามารถใช้ได้แค่เวทพืชเท่านั้น ซึ่งเอดาเธอไม่ได้เข้าครับ มันเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ภายในโลกปีศาจเอดาเธอเป็นแม่มดที่เก่งมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามตาม lore แล้วมันไม่ใช่ว่าใครจะใช้ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่คนที่จะสามารถใช้เวทได้นั้นคนคนนั้นจะต้องมีอวัยวะพิเศษซะก่อนเป็นถุงน้ำดีที่งอกออกมาติดอยู่กับหัวใจที่มันเป็นต้นตอของพลังเวทตั้งต้นเรียกว่าเป็นถุงเก็บมานานั่นแหละครับ ตามความเข้าใจของผมยิ่งถุงนี้มันใหญ่มากเท่าไหร่เราก็จะสามารถใช้เวทมนต์ได้บ่อยครั้งมากขึ้นเท่านั้นครับ เพราะงั้นตามหลักแล้ว ลุสเธอจึงไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามเธอก็ดันค้นพบหนทางที่จะสามารถร่ายเวทมนต์ได้อยู่ดี ฉายาของเอดาครอตอนก็คือเลดี้นกฮูกครับซึ่งฉายานี้มันไม่ได้มาจากพลังของเธอพฤติกรรมของเธอที่ชอบของแวววาวหรือไม้เท้าของเธอที่เป็นนกฮูกครับแต่มันมาจากคำสาปของเธอ ในช่วงตอนที่ 4 เราจะได้ทราบว่าเอดาเธอมักจะดื่มยาอะไรบางอย่างอยู่เป็นประจำ ในตอนแรกคิงกับลูสเธอคิดว่ายานี้บางทีมันน่าจะเป็นยาที่ช่วยเพิ่มพลังเวทก็ได้ และมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เอดานั้นแข็งแกร่งมากๆ ทั้งสองโดยเฉพาะคิงเลยคิดแผนขโมยยาดังกล่าวไปครับ และภายในวันนั้นเอง Owl House ก็ได้โดนสัตว์ประหลาดบุกโจมตี ตอนแรกทั้งคิงและลูสต่างคิดว่าเจ้าสัตว์ประหลาดที่บุกมาตัวนั้น มันคือปีศาจที่ชื่อว่าสแตงเกิลแบ็กเป็นปีศาจที่มักจะออกมาในช่วงฝนตก คิงกับลูสทั้งสองสืบหาต้นตอไปเรื่อยๆครับจนพบว่าสัตว์ประหลาดตัวดังกล่าวแท้จริงแล้วมันคือเอดาที่ได้กลายเป็น Owl Beast ไปแล้ว เอดาในร่างนี้จะมีลักษณะเป็นสัตว์สี่ขาคล้ายนกฮูกครับ มีดวงตาสีดำครับ ร่างกายมีขนาดใหญ่มากขึ้น มีปีก และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองจึงจำเป็นจะต้องหาทางหยุดเอดาเอาไว้ครับจนทราบว่าปีศาจที่มีดวงตาสีดำพวกมันมักจะอ่อนไหวต่อแสงจ้า คิงกับลูสทั้งสองจึงได้วางแผนครับในการใช้เวทแสงในการเรียกสติของเอดากลับคืนมา คำสาปของเอดานี้เธอได้รับมันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ และมันไม่สามารถรักษาหรือถอนคำสาปดังกล่าวได้เลย สิ่งที่พอจะสามารถทำได้ คือเธอจะต้องดื่มน้ำยาพิเศษที่จะกดคำสาปนี้เอาไว้เท่านั้น ไม่ให้ Owl Beast มันออกมาในตอนที่เธอหมดแรงหรือเหนื่อยจากการใช้เวทมนต์ โดยต้นเหตุของคำสาปดังกล่าว มันคือคัมภีร์ม้วนหนึ่งครับที่ถูกใช้โดยลิลิธครอตอนพี่สาวของเธอ ตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว อีดากับลิลิธทั้งสองสนิทกันมากๆ ต่างคนต่างมีไหวพริบและพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครจนสามารถเข้าสมาคมของกษัตริย์ได้เลย ภายนอกมันดูเป็นแบบนั้นครับ แต่ลึกๆแล้วลิลิธเธอมีความอิจฉาความสามารถของเอดาอยู่ เธอกลัวว่าในตอนที่ถึงวันคัดเลือกเอดาจะสามารถชนะเธอได้ ด้วยเหตุนั้นลิลิธเธอจึงใช้แผนสกปรกในช่วงก่อนวันแข่ง1วันลิลิธเธอได้ไปซื้อมนต์คัมภีร์มาครับที่ตัวพ่อค้าบอกว่ามันสามารถทำให้พลังเวทของผู้ถูกสาปอ่อนลงได้ด้วยเหตุนั้นเธอจึงได้ใช้มันกับเอดาครับแต่คิดว่าคำสาปมันคงจะอยู่แค่วันสองวันเท่านั้น โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำดังกล่าว มันจะสาปให้เอดากลายเป็นอสุรกายไปตลอดกาล แท้จริงแล้วมนต์คัมภีร์ดังกล่าว มันเคยเป็นสิ่งมีชีวิตมาก่อนครับ ที่มันได้ถูกทำให้กลายเป็นมนต์คัมภีร์เวทไป โดยตัวตนนามว่า The Collector แหม่กว่าเราจะมาถึงหัวข้อหลักของเราครับมันนานจริงๆเลยว่าไหมครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้หัวข้อหลักคือ Owl House ละกันครับและมี The Collector เป็นของแถม เปลี่ยนกันดื้อๆเลย ภายใน Owl House มันมีตัวตนที่ทรงพลังอยู่ครับ เรียกว่าเป็นเทพ เป็นสิ่งมีชีวิตระดับ cosmic เลยก็ว่าได้ ซึ่ง Collector คือหนึ่งในพวกนั้น พวกเขาเป็นตัวตนระดับพระเจ้าที่มีพลังอำนาจมหาศาลมากๆ สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงได้ตามแต่ปรารถนา ทำหน้าที่เฝ้าดูจักรวาล และเก็บสะสมเวทมนต์ใหม่ๆ รวมถึงสปีชีส์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆไว้ด้วย Collector พวกนี้ พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเป็นจอมบงการครับ เนื่องจากเห็นว่าตนเองเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจสูงส่งมากๆ พวกเขาจึงคิดว่าด้วยพลังอำนาจนี้ พวกตนจะสามารถทำอะไรก็ได้ในจักรวาล อย่างถ้าหากในตอนที่พวก Collector ลงไปเก็บอะไรสักอย่างภายในดาวดวงหนึ่ง และมาดันมีคนหรือสิ่งมีชีวิตภายในดาวดวงดังกล่าวมาต่อต้าน พวก Collector ก็ไม่ลังเลเลยครับที่จะล้างบางดวงดาวดวงดังกล่าวทันที พลังอำนาจของพวก Collector นั้นมันสูงมากๆครับ มากซะจนไม่มีใครสามารถต่อกรได้ ตอนแรกมันเป็นแบบนั้น จนในวันหนึ่งพวก Collector ก็ได้ไปพบกับเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถทัดเทียมกัน หรือเกือบจะทัดเทียมกัน พวกเหล่าไททันที่ถึงแม้ในตอนนั้นเมื่อเทียบกันจริงๆ Collector จะเหนือกว่า แต่ว่าด้วยเวทมนต์ของไททันครับที่มันมีคุณสมบัติพิเศษ สามารถลบล้างเวทมนต์ของ Collector ได้ พวกมันก็เลยหวาดกลัว กลัวว่าวันหนึ่งไททันจะขึ้นมาเหนือกว่า มันเลยทำให้เหล่า Collector กลุ่มหนึ่งที่ชื่อ The Archivist ส่ง Collector เด็กไร้เดียงสาคนหนึ่งไปหลอกล่อความสนใจของพวกไททันครับ ขณะที่ Collector ตนนั้นเล่นกับเหล่าไททันฉันมิตร พวก Collector อื่นก็คอยไล่เก็บพวกไททันอย่างลับๆ จนถึงขนาดเกือบสูญพันธุ์เลย เหลืออยู่แค่2ตนเท่านั้น เป็นพ่อกับลูกที่ยังไม่เกิด ซึ่งด้วยเหตุนั้นเอง มันเลยทำให้ไททันตนดังกล่าวเชื่อว่า Collector เด็กเป็นพวกเดียวกับพวกที่สังหารเผ่าพันธุ์ตนเอง เขาจึงได้ทำการขัง Collector เด็กเอาไว้ครับในช่องว่างระหว่างมิติ In Between Realm และนำลูกที่ยังไม่เกิดไปซ่อน อย่างไรก็ตามการกระทำของไททันนั้น มันก็ได้ทำให้วิญญาณของเขาไปติดอยู่ใน In Between Realm เช่นเดียวกัน หลงเหลือไว้แค่กายเนื้อเท่านั้นครับ ที่ค่อยๆสลายไปตามกาลเวลา และกลายเป็นเกาะที่ชื่อว่า Boiling Isles Collector ที่ปรากฏในซีรีส์ให้เราเห็นแบบจริงๆ คือ Collector ที่เป็นเด็กครับ นอกนั้นคือเป็นแค่เรื่องเล่าขานที่สืบต่อกันมาในดินแดนปีศาจเท่านั้น โดย Collector คนนี้เราไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนครับ ว่าเป็นคนเดียวกันกับที่สร้างมนต์คำสาปหรือเปล่า บางคนบอกใช่ บางคนบอกไม่ แต่สำหรับผมนะครับผมคิดว่าไม่ใช่ คือถ้าดูตามไทม์ไลน์จริงๆครับ ในช่วงเวลาที่ Collector สร้างมนต์คัมภีร์นี้ขึ้นมา จริงๆ Collector เด็กควรจะถูกขังอยู่ ผมเลยคิดว่าไม่น่าใช่ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ขึ้นชื่อว่าเป็น Collector แล้ว พวกเขาก็ยังร้ายมากอยู่ดี ไม่ว่าจะเด็กหรือไม่ก็ตาม แม้ Collector เด็กคนนี้จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไททันนะครับ แต่สัญชาตญาณความร้ายกาจของเขาก็ยังคงอยู่ ซ่อนอยู่ภายใต้ความไร้เดียงสานั้น ถึงจะเห็นว่าเป็นเด็ก Collector คนนี้มีอายุมากกว่า 400 ปีแล้วนะครับ มันเลยทำให้เขาไม่ค่อยจริงจังกับอะไรสักเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่เขาสนคืออยากมีเพื่อนเล่นเท่านั้น มันเลยทำให้การที่เขาถูกขัง การที่เขาต้องโดดเดี่ยว มันเป็นสิ่งที่ทรมานมากๆเลยครับ Collector พร้อมจะทำทุกอย่างถ้ามันสามารถทำให้เขาถูกปลดปล่อยออกมาได้ ซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ตัวร้ายใช้ประโยชน์จาก Collector ครับ ในช่วงปี 1660 นักล่าแม่มดคนหนึ่งได้พลัดหลงมาที่ดินแดนปีศาจแห่งนี้ ซึ่งเขาก็ได้ใช้เวลาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ครับ จนได้ทราบถึงการมีอยู่ของ The Collector นักล่าแม่มดคนดังกล่าว ก็ได้หลอกทำสัญญากับ Collector เด็กคนนั้นครับ บอกว่าถ้า Collector ช่วยตนกลับบ้าน และสร้างเวทที่สามารถล้างบางแม่มดได้ มันจะปล่อย Collector ให้เป็นอิสระ โดยไม่รู้เลยว่าผนึกดังกล่าว มันมีแต่ไททันเท่านั้นที่สามารถปลดได้ ซึ่งตรงนี้หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ ถ้าถูกผนึกอยู่ แล้วติดต่อกันยังไง คือถึงแม้ตัว Collector เด็กจะถูกผนึกอยู่ภายใน In Between Realm นะครับ แต่สิ่งที่ถูกผนึกมันก็อารมณ์ร่างเนื้อเท่านั้นครับ จิตของ Collector ยังสามารถปรากฏออกมาได้ ในรูปของเงาที่มีชีวิต ที่ Collector จะสามารถใช้ร่างนี้ในการสื่อสารได้ตามต้องการ โดย Collector เขาได้ช่วยนักล่าแม่มดคนนั้น สร้างระบบสมาคมแล้วก็เวทดูดชีวิตขึ้นมาครับทำให้ใครก็ตามที่มีตราสัญลักษณ์ของสมาคม แม่มดคนนั้นๆก็จะถูกดูดพลังชีวิตไป ภายในวันที่ถูกเรียกว่า Day of Unity แต่อย่างไรก็ตาม ในตอนที่แผนทุกอย่างมันเกือบจะเสร็จสิ้นแล้วครับเหลือแค่ประมาณ 3-4%นักล่าแม่มดคนดังกล่าว ก็ดันกลับคำครับ ปล่อยแผ่นหินที่เป็นภาชนะกักขัง Collector ลงเหวไป จนคิงได้ไปเจอเข้าครับ และปลดปล่อย Collector ให้เป็นอิสระ คิงเขาได้ออกอุบายตามความปรารถนาของ Collector ครับ ว่าจะเล่นเป็นเพื่อนกับเขา แต่ Collector จะต้องหยุด Day of Unity ซะก่อน เพราะเกมที่จะเล่นต้องใช้คนเยอะมากๆ ใช้ทั้งเกาะเลย Collector ก็เลยยอมครับและช่วยทุกคนเอาไว้ ตอนแรกทุกคนก็ดีใจครับ ที่ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงแล้ว ทั้งลุสทั้งคิง ก่อนที่ไม่นานนัก Collector จะเริ่มการเล่นของเขา Collector ได้เปลี่ยนสภาพทั่วทั้งเกาะให้เป็นเสมือนกับสนามเด็กเล่นของตนเองครับ เปลี่ยนคนทุกคนให้เป็นหุ่นกระบอก บีบให้พวกลุสกับเพื่อนต้องหนีไปยังโลกมนุษย์ ซึ่งในตอนที่พวกลุสหาทางกลับมาได้ พวกเธอก็ได้พบว่าการละเล่นดังกล่าว มันคือการที่ Collector สวมบทตัวเองเป็นลุสครับ คือลุสนั้นเธอมีเพื่อนในโลกปีศาจเยอะมากๆ ผมเลยไม่แปลกใจครับที่ Collector ต้องการจะเป็นแบบลุส สร้างเหตุการณ์ทุกอย่างที่ลุสเคยเจอขึ้นมาใหม่ แต่อยู่ในเวอร์ชันที่มันวิปริตมากกว่า จนทั้งลุส คิงเอดาพร้อมกับคนอื่นๆ ต้องหาทางหยุด Collector เอาไว้ครับ ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบานปลายไปยิ่งกว่านี้ ซึ่งผลสุดท้ายเธอก็สามารถทำได้ครับ Collector เข้าใจแล้วว่าเราไม่สามารถบังคับใครให้เป็นเพื่อนกับเราได้ การจะเป็นเพื่อนกันนั้น มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ร่วมกัน Collector จึงยอมครับ และเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างกลับสภาพเดิม แต่มันก็ยังไม่จบครับ ไอ้นักล่าปีศาจคนนั้นมันยังอยู่ และกลับมาในร่างที่โหดกว่าเดิมด้วย โหดจนแม้แต่ Collector เนี่ยยังไม่สามารถต่อกรได้ ตอนจบจะเป็นยังไง แนะนำให้ไปดูเองครับ สำหรับผม Owl House เป็นซีรีส์แอนิเมชันที่ดีงามมากๆเลยแหละครับ ที่ถึงแม้ภายนอก มันจะดูเหมือนว่าเป็นการ์ตูนผจญภัยธรรมดาธรรมดา แต่ภายในมันก็เป็นการเล่าความสัมพันธ์ที่ถึงจะแปลก แต่มันก็แน่นแฟ้นมากๆ ระหว่างมนุษย์ แม่มด ปีศาจ และไททัน เป็นพวกกลุ่มคนเพี้ยนๆที่ไม่น่าจะอยู่ด้วยกันได้ มีสนุก มีโกรธ มีเศร้าบ้างตามประสา แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเราสามารถผ่านอุปสรรคมาได้ มันก็ได้ทำให้สายสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ จนในตอนท้ายที่มันได้เปลี่ยนจากคนแปลกหน้า เป็นเพื่อน และจากเพื่อนเป็นครอบครัวไปในที่สุด ทุกคนสามารถมองผมว่าเป็นพวกอ่อนไหว เป็นพวกเบียวก็ได้นะครับ แต่ว่าในตอนที่ผมดูจบ ผมรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ เป็นความรู้สึกที่มันอิ่มอกอิ่มใจ ที่เราจะต้องลาครอบครัวนี้แต่เพียงเท่านี้ แนะนำจากใจจริงครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ The Collector จาก Owl House นะครับ พูดได้ถูกคือ Owl House และ Collector เนื่องจาก Collector เนี่ยมันมีข้อมูลน้อยมากๆเลยนะครับ ปรากฏตัวออกมาแค่ไม่ถึง 5 ตอนด้วยซ้ำเอาเป็นว่านั่นก็เป็นเท่าที่ผมสามารถสรุปมาได้ละกันครับ ข้ามเยอะมาก อยากให้ทุกท่านไปดูเองจริงๆ แล้วค่อยมาคุยกันว่าชอบใครมากที่สุด ส่วนตัวผมชอบพูตี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โดยผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ขอขอบคุณ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly.